ถ้าคุณไม่มีทุน ไม่มีคนช่วย ไม่มีโอกาส ฟังคลิปนี้ให้จบ ผมจะบอก ห้า ขั้นตอนที่คุณใช้เริ่มต้นจากศูนย์ และสร้างรายได้หลักแสนได้จริง ผมเริ่มมาแบบนี้และคุณก็ทำได้เช่นกัน คุณรู้ตัวไหม ว่าทุกครั้งที่คุณบอกตัวเองว่ายังไม่พร้อม นั่นแหละคือวินาทีที่คุณกำลังฆ่าความฝันตัวเองช้าๆ ชีวิตคนเรา มันไม่ได้เริ่มจากความสมบูรณ์แบบ แต่มันเริ่มจากจุดที่ทุกอย่างยังไม่มีอะไรเลย ไม่มีทุน ไม่มี connection ไม่มีใคร support แต่ถ้ามีอยู่สิ่งเดียว คือใจที่ไม่ยอมแพ้ คุณจะไปได้ไกลกว่าคนมีพร้อมทุกอย่าง โลกนี้ไม่เคยอ่อนโยนกับคนที่แค่หวัง มันโหดกับคนที่ไม่ลุก แต่แม่งยอมเปิดทางให้กับคนที่ลุย ทุกคนอยากมีรายได้หลักแสน แต่ถามจริง มีกี่คนที่กล้าเปลี่ยน มีกี่คนที่กล้ารื้อวิธีคิดเดิมๆ กล้าทำในสิ่งที่คนรอบตัวมองว่าบ้า กล้าเดินเส้นทางที่ไม่มีใครปูพรมรอไว้ให้ คนทั่วไปอยากได้ผลลัพธ์แบบคนพิเศษ แต่ไม่กล้าทำอะไรที่มันพิเศษเลย คุณอยากมีรายได้หลักแสนใช่ไหม แต่คุณยังใช้เวลาแต่ละวันเหมือนมันไม่มีค่า ตื่นสายเล่นมือถือเลื่อนฟีด ใช้ชีวิตเหมือนเวลามีไม่จำกัด และหวังว่าสักวันโชคจะมาเคาะประตู ขอโทษที่ต้องพูดแรง โชคแม่งไม่เคาะประตูใครทั้งนั้น แต่มันเดินเข้าไปหาคนที่ลงมือทำ คุณมีของ คุณมีศักยภาพ คุณมีไฟ แต่ทั้งหมดมันไร้ความหมาย ถ้าคุณยังไม่ลงมือ นี่ไม่ใช่คลิปให้กำลังใจ นี่คือคลิปที่เตะคุณให้ตื่น ให้รู้ว่าการเริ่มต้นจากศูนย์ มันไม่ใช่ข้อเสีย แต่มันคือโอกาสที่จะสร้างสิ่งใหม่ทั้งหมด โดยไม่ต้องอธิบายให้ใครเข้าใจ ถ้าคุณยังไม่ยอมลงมือ ก็อย่าหวังว่าโลกจะยื่นอะไรให้คุณ วันนี้คุณมีอะไรอยู่ในมือ มันไม่สำคัญ สิ่งที่สำคัญคือ คุณจะกล้าขยับไหม จะกล้าลงมือแม้ยังไม่พร้อม จะกล้ารื้อความคิดแบบเดิมๆ จะกล้าทำงานหนักในตอนที่คนอื่นยังนอนฝันหวาน คนที่สร้างชีวิตใหม่ได้ คือคนที่กล้าเริ่มทั้งที่ยังไม่มีอะไรเลย ถ้าคุณดูคลิปนี้จนจบ ผมมีให้คุณห้าขั้นตอน จากศูนย์ไปสู่รายได้หลักแสน ไม่ต้องเพ้อฝัน ไม่ต้องพึ่งโชค แค่คุณต้องลุก และเริ่มตอนนี้เลย ขั้นตอนที่หนึ่ง เปลี่ยนจากการขอเงินเป็นขุดเงิน คุณรู้หรือไม่ คำว่าไม่มีมันไม่เคยฆ่าใคร แต่วิธีคิดแบบรอนั่นแหละ ที่มันฆ่าทุกความเป็นไปได้ของคุณ คุณไม่มีเงิน ไม่ใช่ปัญหา ไม่มีเส้น ยิ่งดี ไม่มีใครช่วย เยี่ยมเลย เพราะตอนที่คุณไม่มีอะไรเลย คือช่วงที่คุณจะได้เห็นว่าตัวคุณจริงๆ มีอะไรบ้าง คนส่วนใหญ่ยังคิดอยู่ในกรอบเดิม ว่าเงินมันต้องมาจากใครบางคน ขอพ่อแม่ ขอแฟน ขอเจ้านาย ขอความเมตตาจากระบบ แต่ขอโทษนะ โลกนี้ไม่ให้คนที่ขอ โลกนี้ให้แต่คนที่ขุด อยากได้ทองก็ต้องขุด ไม่ใช่ยืนอธิษฐานขอทองลอยมา การเปลี่ยนจากขอเงินเป็นขุดเงิน คือการเปลี่ยนวิธีคิด แบบถอนรากถอนโคน เลิกมองว่าคุณไม่มีทุน แล้วเริ่มมองว่าคุณมีอะไรอยู่ในตัวบ้าง คุณเคยลองบ้างไหม หยิบกระดาษขึ้นมาแล้วเขียนทุกอย่างที่คุณทำเป็น ทุกอย่างที่คุณเคยผ่าน ทุกอย่างที่คุณเคยช่วยคนอื่นทำได้ ไม่ว่าจะเป็นการพูดเก่งขายเก่งฟังเก่งแก้ปัญหาเก่ง ทำกราฟิกทำอาหารเขียนบทความสอนหนังสือ นั่นแหละทุนของคุณ แต่ถ้าคุณไม่ขุดมันขึ้นมา คุณก็จะยังคงเชื่อว่าคุณไม่มีอะไรเลย คุณไม่ต้องมีเงินหนึ่งล้านเพื่อจะเริ่มต้น คุณแค่ต้องรู้ว่า สิ่งที่คุณมีมันใช้หาเงินได้ยังไง สมองคุณคืออาวุธ มือคุณคือเครื่องมือ อินเทอร์เน็ตคือสนามรบ แต่ถ้าคุณยังไม่ลงสนาม คุณก็ไม่มีวันรู้ว่าคุณยิงแม่นแค่ไหน โลกนี้ไม่ได้ต้องการคนที่มีพร้อมทุกอย่าง มันต้องการคนที่พร้อมจะขุด จะขุดเวลาขุดแรงขุดสมอง แล้วแลกมันกับโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็น คนที่หาเงินได้จากศูนย์ คือคนที่ไม่รอ ไม่รอทุน ไม่รอเวลาเหมาะ ไม่รอให้คนอื่นเข้าใจ แต่เขาเริ่มจากสิ่งที่เขามี แล้วค่อยๆต่อยอด เล็กก็ทำเล็กก็เริ่ม เงินก้อนใหญ่ไม่เคยเริ่มจากฝัน แต่มันเริ่มจากหยดเหงื่อที่เล็กที่สุด คุณพูดเก่ง เปิดรับงานโทรขาย คุณเขียนได้ รับงานเขียน ซี โอ หรือคอนเทนต์ให้เพจ คุณใช้ Canva เป็น รับทำโปสเตอร์ให้ร้านค้าออนไลน์ คุณมีเวลา ทำ dropship resell รับจ้างทำคลิป อย่าอายที่เริ่มเล็ก แต่อายถ้าคุณไม่เริ่มเลยสักที คนที่รวยจากศูนย์ ไม่ใช่คนที่ดวงดี แต่คือคนที่กล้าขุดต่อแม้ยังไม่เห็นทอง ถ้าคุณยังนั่งเฉยๆ หวังว่าใครสักคนจะยื่นเงินมาให้ คุณจะเป็นเหยื่อของเกมนี้ตลอดชีวิต แต่ถ้าคุณลุกขึ้น ขุดทักษะขุดเวลา ขุดแรง ต่อให้ไม่มีอะไรเลย คุณก็จะสร้างมันขึ้นมาได้ นี่แหละ ขั้นตอนแรกของคนที่อยากหาเงินหลักแสน มันไม่ใช่เรื่องของทุน มันคือเรื่องของใจ ใจที่ไม่รอ ใจที่ไม่อ้อนวอนโชคชะตา ใจที่เลือกจะลงมือ ถึงแม้ทั้งมือจะยังว่างเปล่า วันนี้คุณจะยังขอ หรือจะขุด เพราะไม่มีใครรวยจากคำว่าช่วยหน่อย แต่คนรวย คือคนที่พูดว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวลุยเอง ขุดสิเดี๋ยวทองมันก็มา ขั้นตอนที่สอง ใช้สิ่งฟรีให้โคตรคุ้มแบบต้องจริงจัง คุณไม่มีเงิน ไม่เป็นไร แต่คุณไม่มีความตั้งใจใช้ของฟรีให้คุ้ม อันนี้แย่ เพราะทุกวันนี้โลกมันเปิดโอกาสให้กับคนที่กล้าลุย ไม่ใช่แค่คนที่มีเงิน แต่มันให้โอกาสล้นมือกับคนที่กล้าใช้ของฟรีแบบเอาจริงเอาจัง ถามหน่อย มือถือคุณมีอินเทอร์เน็ตไหม มี YouTube ไหม มี TikTok ไหม มี Google ไหม ถ้ามี แล้วคุณยังบ่นว่า ไม่รู้จะเริ่มยังไง ไม่มีใครสอน ไม่มีทุน ขอโทษนะ คุณแค่ขี้เกียจหาข้อมูลเอง ยุคนี้ไม่มีใครไม่มีโอกาส มีแต่คนที่เลือกจะไม่ใช้มัน ใน YouTube มีคอร์สออนไลน์ฟรี มากกว่ามหาวิทยาลัยทั้งประเทศรวมกัน มีคนสอนตั้งแต่เริ่มต้นขายของ เขียนบทความ ตัดต่อวิดีโอ สร้างเว็บไซต์ ทำโฆษณาออนไลน์ ใช้ เอ ไอ เขียนคอนเทนต์ จะฟรีกว่านี้ต้องมีคนมานวดให้ตอนเรียนแล้วล่ะ ใน TikTok มีคนแชร์วิธีหาเงิน จากของฟรีจากอุปกรณ์ที่คุณมี จากแค่มือถือเครื่องเดียว แต่บางคนใช้ TikTok แค่ดูคลิปเต้น เลื่อนฟีด แล้วก็ปิดเครื่องไปนอน คนที่ใช้ของฟรีแบบจริงจัง เขาไม่ใช่แค่ดู แต่เขาลงมือทำตาม จดฝึกล้มพัฒนา แล้วก็เอาทักษะนั้นไปขายเป็นเงินจริงๆ รู้ไหมว่า Canva ใช้ฟรีก็ทำเงินได้ หลายคนรับจ้างทำโปสเตอร์ทำเมนูร้านอาหาร ทำเรซูเม่ให้คนอื่นผ่านมือถือ ใช้แพลตฟอร์มฟรีหาเงินแบบไม่ต้องลงทุนเลยแม้แต่บาทเดียว รู้ไหมว่า ChatGPT ใช้ฟรีก็หาเงินได้ คนเอาไปเขียนแคปชั่นให้เพจ เขียนรีวิวสินค้า หรือเขียนสคริปต์ให้ TikTok ขายของ ใครที่กล้าใช้ คือคนที่เก็บเงินจากอากาศได้จริง อย่าบ่นว่าไม่มีเครื่องมือ ถ้าคุณยังไม่เคยจับเครื่องมือที่ฟรีที่สุดในมือคุณ แล้วที่หนักกว่าคือ บางคนรู้ว่ามีของฟรี แต่ก็ใช้มันแบบงูงูปลาปลา ดูแค่ผ่านผ่าน ฟังแบบไม่ได้สนใจ เรียนครึ่งคลิปแล้วปิด เปิดคอร์สไว้แต่ไม่เคยเรียนจบสักบท นั่นไม่เรียกว่ากำลังเรียน นั่นเรียกว่าหลอกตัวเอง ของฟรีมันจะไร้ค่าทันที ถ้าคุณใช้มันเหมือนมันไม่มีราคา ของฟรีในยุคนี้ คือเครื่องจักรผลิตเงิน แต่คุณต้องจริงจังกับมันพอ ที่จะเรียนรู้มันให้ลึก ทดลองมันให้พัง แล้วเอามันไปต่อยอดให้ได้จริง การใช้ของฟรีให้คุ้มมันไม่ใช่ความจน แต่มันคือความฉลาดเลือก คนที่รอดคือคนที่ไม่บ่น แต่ใช้ของทุกอย่างในมือให้มันคุ้มที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ไม่มีทุน ไม่ใช่ข้ออ้าง แต่ไม่ลงมือ นั่นแหละของจริง อย่ารอให้พร้อม อย่ารอให้มีเงิน อย่ารอให้ถึงวันที่ทุกอย่างจะเข้าที่ เพราะคนที่รอ จะถูกคนที่ลุยแซงไปตลอด วันนี้คุณมีอะไรในมือ ไม่ต้องเพิ่มแค่ใช้มันให้โคตรคุ้ม เริ่มจากคอร์สฟรี เริ่มจากแพลตฟอร์มฟรี เริ่มจากทักษะฟรี แล้วค่อยๆขยับไปสู่รายได้จริง คุณไม่ต้องมีพร้อม แต่คุณต้องเอาจริงกับสิ่งที่มี เพราะถ้าคุณยังไม่เคยให้เกียรติกับของฟรี คุณก็ยังไม่พร้อมจะรับสิ่งที่มีราคาแพงในชีวิต ลุยสิ อย่าให้คำว่าฟรีต้องถูกดูถูกอีกต่อไป ขั้นตอนที่สาม เริ่มเล็กๆแต่ต้องโคตรจริงจัง คุณรู้หรือเปล่า สิ่งที่โหดร้ายที่สุดในโลกนี้ไม่ใช่ความจน ไม่ใช่การไม่มีทุน แต่คือการรอให้ทุกอย่างพร้อมแล้วค่อยเริ่ม เพราะวันนั้นมันไม่มีอยู่จริง คุณคิดว่าคุณต้องมีออฟฟิศก่อน ต้องมีกล้องดีๆก่อน ต้องเรียนจบคอร์สให้ครบ ต้องได้แรงบันดาลใจ ต้องมีโลโก้ ต้องมีเว็บ ต้องมีแฟนเพจ ขอโทษที่ต้องพูดแรง ทั้งหมดนั่นมันแค่ข้ออ้างแบบดูดี แต่มันก็ยังเป็นแค่ข้ออ้าง อย่ารอให้โอกาสวิ่งมาหา ถ้าคุณยังไม่กล้าวิ่งออกจากจุดเดิม คุณอยากขายของ หยิบมือถือเครื่องเดียวในมือ ถ่ายของหาข้อความดีๆ เขียนแคปชั่น โพสต์เลยตอนนี้ ไม่มีใครรอดูคุณแต่งร้าน เพราะโลกนี้ให้โอกาสกับคนที่กล้าเริ่มมากกว่าคนที่เตรียมตัวเก่ง คุณอยากเริ่มธุรกิจ ไม่ต้องสร้างระบบให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เริ่มแบบโคตรบ้านๆก็ได้ เปิดรับพรีออเดอร์ก่อนไม่ต้องสต็อกของ ขายผ่านไลน์ก่อนไม่ต้องสร้างเว็บ พูดกับลูกค้าให้จริงใจแค่นั้นก็เริ่มหาเงินได้แล้ว คุณอยากเป็นฟรีแลนซ์ โพสต์ผลงานในกลุ่ม รับงานเขียนรับตัดคลิปรับแปลรับออกแบบ ไม่ต้องมีโปรไฟล์หรู ไม่ต้องทำ portfolio ระดับเทพ แค่เริ่มแล้วทำงานให้สุด ลูกค้าจะหาคุณเอง อย่าอายที่จะเริ่มจากศูนย์ แต่จงอายถ้าไม่มีวันไหนที่คุณกล้าเริ่ม คุณต้องยอมรับให้ได้ก่อนว่า ของเล็กมันไม่สวย มันไม่หรู มันไม่ว้าว แต่มันจริง มันใช้ได้ มันทำเงิน และมันคือจุดเริ่มต้นของทุกคนที่เคยไม่มี คนส่วนใหญ่มักรอให้ตัวเองพร้อม รอให้แวดล้อมสนับสนุน รอให้ถึงจังหวะดีๆ แล้วสุดท้ายก็ไม่ได้เริ่มอะไรเลย เพราะในโลกความจริง คนที่เริ่มช้าแบบร้อยยีจะโดนแซงโดยคนที่เริ่มเร็วแบบง่อยๆ เสมอ ชีวิตไม่ได้วัดที่การเริ่มแบบสวย แต่วัดที่ใครไม่หยุดพัฒนา เพราะสิ่งที่เริ่มเล็กๆวันนี้ จะกลายเป็นของใหญ่ในวันข้างหน้า แต่อย่าเข้าใจผิด มันจะโตได้ ก็ต่อเมื่อคุณเลี้ยงมันด้วยความจริงจัง ไม่ใช่ทำแป๊บๆแล้วหยุด ไม่ใช่เริ่มแล้วท้อ ไม่ใช่พอไม่มีคนเห็นก็เลิก คุณต้องลงแรงกับมันเหมือนมันคือเกมชีวิต ถ้าคุณไม่เล่นให้สุด ก็อย่าหวังจะชนะ เล็กไม่ใช่ปัญหา แต่เล็กแล้วไม่เต็มที่ นั่นแหละปัญหา วันนี้ไม่ต้องเทียบกับใคร ไม่ต้องดูว่าเพจนั้นมียอดไลค์เท่าไหร่ ไม่ต้องกลัวว่าจะขายได้กี่ชิ้น คุณแค่ต้องลงมือก่อน และทำให้มันสุด แค่นั้นพอ ใครจะหัวเราะ ใครจะดูถูก ปล่อยแม่งไว้ตรงนั้น คุณแค่ลุยในแบบของคุณ เพราะคุณไม่ได้ทำเพื่อโชว์ใคร คุณกำลังทำเพื่อเปลี่ยนชีวิตตัวเอง จำไว้คุณไม่ต้องใหญ่ก่อน คุณไม่ต้องดังก่อน คุณไม่ต้องมีชื่อก่อน แค่คุณกล้าเริ่มเล็กแบบโคตรจริงจัง คุณก็ไปไกลกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ยังรอพร้อมอยู่ข้างหลังแล้ว ลุยเลย เดี๋ยวแม่งก็ใหญ่เอง ขั้นตอนที่สี่ ทำเงินจากสิ่งที่คนอื่นขี้เกียจทำ เพราะงานที่น่าเบื่อของเขา อาจเป็นแหล่งทองของคุณ ฟังให้ดีถ้าคุณยังมองหางานสบายรายได้สูง คุณจะเจอแต่โอกาสปลอมที่ขายฝัน แต่ถ้าคุณเริ่มหางานที่ไม่มีใครอยากทำ แต่มันจำเป็นต้องมีคนทำ คุณจะเจอช่องว่างที่คนอื่นมองข้าม และคุณจะเป็นคนที่โกยเงินไปคนเดียว โลกนี้มีงานอยู่สองแบบ งานที่ดูเท่คนอยากทำ กับงานที่ดูเหนื่อยดูน่าเบื่อ และไม่มีใครอยากแตะ แต่แปลกไหม งานแบบที่สองนี่แหละที่คนรวยจริงๆแย่งกันทำ เพราะอะไร เพราะมันคืองานที่มีค่าจริง และคนที่พร้อมจะแลกเงินเพื่อให้ไม่ต้องทำมันเองมีเยอะกว่าที่คุณคิด คุณเคยคิดไหม ว่าทำไมมีคนจ้างให้พิมพ์งาน แค่พิมพ์แค่คีย์ตัวอักษร เพราะเขาขี้เกียจหรือไม่มีเวลา และคุณ แค่มีนิ้วกับแป้นพิมพ์ คุณก็หาเงินได้แล้ว อย่าไปมองว่างานมันน่าเบื่อ ให้มองว่า งานนั้นมีค่าแค่ไหนสำหรับคนที่ไม่อยากทำมัน คุณไม่ต้องเก่ง แค่คุณขยันกว่าเขา คุณไม่ต้องมีทักษะลึก แค่คุณลงมือในสิ่งที่เขาผลักออก มีคนขี้เกียจดูแลเพจ คุณรับจ้างโพสต์ให้ มีคนไม่อยากตัดต่อคลิป คุณรับไปจัดให้ มีคนไม่มีเวลาเขียนแคปชั่นขายของ คุณทำให้แล้วเก็บเงิน มันไม่ต้องสวย ไม่ต้องเทพ ขอแค่มันใช้งานได้และเขายินดีจ่าย คุณก็ปิดดีลได้เลยทันที ทุกวันนี้ธุรกิจมีมากขึ้น แต่คนที่อยากจ่ายให้คนช่วยทำเรื่องน่าเบื่อแทนก็มากขึ้น เพจขายของหนึ่งเพจ อาจต้องการคนช่วยแพ็คของ ร้านอาหารเล็กๆ อยากได้คนช่วยอัพเมนูคือ แกลบ แม่ค้าออนไลน์อยากให้ใครสักคนรับออเดอร์แทน ทุกอย่างคือเงิน ถ้าคุณไม่รังเกียจลงมือทำ เงินมันไม่ได้หายไปไหน แต่มันย้ายไปอยู่ในมือของคนที่กล้าทำในสิ่งที่คนอื่นขี้เกียจ อย่าไปแข่งกับคนเก่ง ไปเก็บเงินจากงานที่เขาไม่แตะดีกว่า คุณต้องเลิกมองงานจากภาพลักษณ์ แล้วมองจากความต้องการ งานที่ไม่หรูไม่สวยไม่เท่ แต่มีคนยินดีจ่าย นั่นแหละคือโอกาสของคุณ แล้วจำไว้เลย งานทุกงานถ้าคุณทำมันได้ดี ถ้าคุณรับผิดชอบจริง มันจะพาคุณต่อยอดไปไกลกว่าที่คิด คนที่เริ่มจากงานที่ไม่มีใครอยากทำ คือคนที่เข้าใจแก่นแท้ของมูลค่า ไม่ใช่ทำเพื่อโชว์ แต่ทำเพื่อสร้างชีวิต ขี้เกียจของคนอื่น อย่าไปตัดสิน จงเอามันมาเปลี่ยนเป็นเงินในกระเป๋าคุณแทน ไม่ต้องฉลาดเหนือใคร ไม่ต้องเท่ ไม่ต้องมีเส้น แค่ลุกขึ้นแล้วรับผิดชอบในสิ่งที่คนอื่นโยนทิ้ง เพราะลึกๆแล้ว งานที่ไม่มีใครอยากทำ คือพื้นที่ว่างที่รอให้คุณเข้าไปเติม ด้วยความกล้าที่คนอื่นไม่มี ลูก วันนี้อย่าหางานที่ง่าย ให้หางานที่คนอื่นไม่กล้าทำ แล้วจัดให้แม่งเต็มระบบ เดี๋ยวคุณจะรู้ว่า ทองบางก้อนซ่อนอยู่ในถังขยะ ขั้นตอนที่ ห้า สร้างระบบเงินไม่ใช่แค่รายได้ หาเงินเก่งยังแพ้คนที่ทำให้เงินไหลเข้าโดยไม่ต้องวิ่งหา ฟังให้ดี รายได้คือสิ่งที่คุณต้องแลกถึงจะได้มันมา แต่ระบบเงิน คือสิ่งที่มันให้คุณต่อแม้คุณจะหยุดทำไปแล้ว คนส่วนใหญ่โฟกัสแค่รายได้ ขายของได้เท่าไหร่วันนี้ รับงานได้กี่บาท โอทีเท่าไหร่บิลเท่าไหร่ ยอดเดือนนี้ปังไหม แต่พอหยุดขาย เงินก็หยุด พอป่วย รายได้เป็นศูนย์ พอเหนื่อย ทุกอย่างก็ชะงัก เพราะคุณไม่ได้สร้างระบบ คุณแค่สร้างเงินที่เกิดแล้วตายเลย คุณแค่ทำงาน แต่ยังไม่ได้สร้างเครื่องจักรผลิตเงิน รายได้ที่ดี ต้องไม่ผูกติดกับแรงเราอย่างเดียว คุณต้องเริ่มคิดใหม่ ไม่ใช่แค่จะหาเงิน แต่จะวางโครงสร้างยังไง ให้เงินมันไหลเข้ามาเองในระยะยาว มันไม่ได้แปลว่าคุณไม่ต้องทำอะไร แต่มันแปลว่าคุณกำลังทำให้เงินทำงานแทนแรง และนั่นต่างหากคือสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง ขายของออนไลน์ อย่าขายเองตลอดชีวิต ทำระบบหลังบ้านสร้างเว็บไซต์ ต่อยอดให้มี Affiliate คนอื่นขายให้คุณรับส่วนแบ่ง สร้างคอนเทนต์ที่คนดูซ้ำคนแชร์ซ้ำ โพสต์เดียว ทำงานให้คุณหลายเดือน เป็นฟรีแลนซ์อย่าแค่รับงานไปวันๆ สร้าง digital product ที่ขายซ้ำได้ ทำคอร์สออนไลน์สอนในสิ่งที่คุณทำได้ เขียนอีบุ๊กทำแพลตฟอร์มขายบริการ เปลี่ยนความรู้ให้กลายเป็นแหล่งเงินที่ไม่ต้องลงแรงซ้ำ มีเงินเก็บ อย่าปล่อยให้นอนตายในบัญชี ให้มันหมุน ลงทุนแบบเข้าใจความเสี่ยง ไม่ใช่จะต้องรวยเร็ว แต่ให้มันไหลต่อทุกเดือนทุกไตรมาส หุ้นปันผลกองทุนอสังหา หรือแม้แต่ธุรกิจเล็กๆ เอาแค่ให้มันขยับ ไม่หยุดนิ่ง เพราะสุดท้าย เงินที่ไหลเข้าเรื่อยๆ โดยไม่ต้องวิ่งหา คือสิ่งที่คนรวยเขาเน้นทำตั้งแต่วันแรก คนทั่วไปยังทำงานเพื่อเงิน แต่คนที่สร้างระบบ เขาให้เงินหมุนต่อไป โดยที่ตัวเองมีอิสระ นั่นแหละ ชีวิตที่คุณควรสร้าง มันไม่ต้องเริ่มใหญ่ ไม่ต้องซับซ้อน แค่เริ่มคิดว่า สิ่งที่เราทำได้ซ้ำ ทำยังไงให้ไม่ต้องทำเองทุกครั้ง ระบบคือการจัดวาง ระบบคือการปล่อยบางอย่างให้ทำหน้าที่แทน ระบบคือวิธีที่คุณจะได้เวลาคืน เพื่อไปสร้างอะไรที่ใหญ่กว่าเดิม อย่าใช้ชีวิตแค่ไล่ตามเงิน แต่ให้เงินเดินตามระบบที่คุณสร้าง จำไว้นะ คนรวยไม่ได้เก่งเพราะหาเงินเก่ง แต่เพราะเขาหยุดหาเงิน แล้วให้เงินมันหาเขา คุณเลือกได้ จะทำงานไปทั้งชีวิต หรือจะใช้วันนี้ วางรากฐาน เพื่อให้พรุ่งนี้คุณทำงานน้อยลง แต่เงินไหลมากขึ้น เริ่มวันนี้ สร้างระบบเงินของคุณให้ทำงานแทนแรง เพราะแรงหมดได้ แต่ระบบที่ดี มันทำเงิน แม้คุณไม่อยู่ตรงนั้นแล้วก็ตาม และสุดท้ายนี้อย่าหวังว่าโชคจะเปลี่ยนชีวิตคุณ ถ้าคุณยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมทุกวัน อย่าฝันถึงเงินก้อนใหญ่ ถ้าคุณยังไม่แม้แต่จะขยับนิ้ว โลกนี้ไม่ให้รางวัลกับคนที่นั่งรอ มันให้กับคนที่กล้าลงมือ แม้ตอนที่กลัว แม้ตอนที่ยังไม่พร้อม แม้ตอนที่ไม่มีใครสนับสนุนเลยสักคน โชคไม่ได้เข้าข้างคนที่หวัง แต่มันเดินเข้าหาคนที่ลุยแบบไม่รอความสมบูรณ์แบบ ถามตัวเองตรงๆ คุณทำอะไรไปแล้วบ้างในเจ็ดวันที่ผ่านมา ที่มันใกล้เคียงกับคำว่าเริ่มเปลี่ยนชีวิต คุณเขียนแผนลงกระดาษหรือยัง คุณเปิดโน้ตบุ๊กแล้วลงมือหรือยัง หรือคุณยังแค่เลื่อนมือถือดูความสำเร็จของคนอื่น แล้วถอนหายใจว่าสักวันฉันจะ สักวันแม่งไม่มีอยู่จริง มีแค่วันนี้ที่คุณจะลุกขึ้นเปลี่ยน หรือจะหลับตานอนต่อแล้วปล่อยให้พรุ่งนี้เป็นเหมือนเดิม มันไม่สำคัญว่าคุณมีอะไรตอนนี้ สำคัญแค่ว่า คุณจะทำอะไรกับสิ่งที่คุณมี คุณมีเวลาไหม มี คุณมีมือมีสมองมีอินเทอร์เน็ตไหม มี งั้นพอแล้วไม่ต้องรออะไรอีก เลิกฟังเสียงในหัวที่บอกว่ายังไม่ถึงเวลา เพราะมันพูดแบบนั้นมาเป็นปี และถ้าคุณยังเชื่อมัน มันจะทำให้คุณอยู่ที่เดิมไปอีกสิบปีข้างหน้า ต้นไม้ที่ไม่ได้ปลูกวันนี้ จะไม่มีวันให้ร่มเงาในวันหน้า ขุดดินลงมือวันนี้ แม้ยังไม่มีใครสน แม้ยังไม่เห็นผล แต่ขอให้คุณลงมือซะก่อน เพราะแค่ได้เริ่ม คุณก็นำคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว คนสำเร็จไม่เคยนั่งขอพร เขาลงมือสร้างคำตอบด้วยตัวเอง เขาผิดพลาด เขาเจ็บ เขาล้ม แต่เขายังเดินต่อ นั่นแหละ คือความต่าง อยากมีชีวิตที่ต่างจากเดิม ก็ต้องทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ วันนี้ไม่ใช่วันธรรมดา มันคือวันเริ่มต้น วันแรก ของเวอร์ชั่นใหม่ที่คุณจะสร้างขึ้นเอง อย่าหวังโชคถ้าคุณยังไม่ลงมือ โชคชอบคนที่ไม่รอ และเงินชอบคนที่ไม่กลัวลงมือ เริ่มเลยตอนนี้ ไม่ใช่พรุ่งนี้ เพราะโอกาสไม่รอใคร แต่มันชอบคนที่ไม่ลังเล ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้ว มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือสัญญาณ ว่านี่คือเวลาของคุณ อย่านั่งดูความสำเร็จของคนอื่น ในขณะที่คุณยังไม่ขยับแม้แต่ก้าวเดียว อย่าหวังผลลัพธ์ใหม่ จากการใช้ชีวิตแบบเดิม เริ่มเลยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องรอให้พร้อม ไม่ต้องรออุปกรณ์ ไม่ต้องรอแรงบันดาลใจ ไม่ต้องรอใครอนุญาต เขียนแผนลงกระดาษ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาทำคอนเทนต์แรก เปิดแอปหาโอกาส เริ่มงานแรกถึงจะยังงงก็ไม่เป็นไร ก้าวแรกของคุณจะเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิต ถ้าคุณพร้อมจะเปลี่ยนอนาคตของตัวเอง พิมพ์ในคอมเมนต์เลยว่ากูจะเริ่มแล้ว หรือถ้าคุณอยากให้เราขุดลึกกว่านี้อีก แค่พิมพ์ว่าเอาอีกแล้วรอดูไฟลุก เพราะชีวิตที่คุณต้องการ มันไม่ได้อยู่ไกล แต่มันอยู่หลังการลงมือเพียงครั้งเดียวเท่านั้น